ครับผมก็สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นของคูโบต้า L50 นะครับ ก็ได้ติดตั้งพร้อมส่งแล้วครับมื้อนี้ ช่างนิกรก็กำลังเริ่มเทสครับ ความสูงนะครับ สุดไหมนะครับ ความสูงนะครับ พ่อท่านได้ยืดหรอครับ ยกขึ้นรถ10 ล้อได้สบายสบายครับ ระบบแยกนะครับ กระบอกก็เป็นกระบอกของฟอร์ดครับ ครับเบิ้งระบบแยกครับ ลงเบิ้งข้างหน้าครับแยก ขอบคุณนะครับตัวนี้ลงลง ลงเบิ้งครับลงลง นะครับเบิ้งผ่านหลังแล้วนะ ลงผ่านหลังกันนะครับ ครับ เป็นระบบแยกครับ ผ่านหน้าผ่านหลัง นะครับไอ้ก่อนกำลังเทสครับ เดี๋ยวสิปล่อยผ่านนะครับที่นี่ ยกขึ้นเร็วขึ้นเร็วครับตัวนี้ทั้งเร็วลงก็เร็วขึ้นก็เร็ว ไปปล่อยนะครับเนาะ ไปเลี้ยวไปอีกตัวหนึ่งครับมื้อนี้ พร้อมส่งพร้อมติดตั้งฟรีครับ นะครับ ทางการเจ้าของรถครับ ครับถ่ายรูปนะครับ ครับผมนะครับเจ้าของรถนะครับ ทางด้านป๋ามันครับ ลูกค้าคนส่งครับ พอใจไหมครับเนี่ย
ครับพอใจครับ
ครับผม นะครับ ขอถ่ายรูปกับทางนะครับ ครับผมขอบคุณครับ